อยู่บ้านช่วยชาติได้จริงเหรอ จริงค่ะ การอยู่เพียงแค่คุณอยู่บ้าน คุณก็สามารถช่วยชาติช่วยตัวคุณได้นะคะ ด้วยการ ทำ3สิ่งนี้ค่ะ3สิ่งนี้คืออะไรบ้างคะ อย่างที่1ค่ะ แค่คุณอยู่บ้านคุณก็สามารถที่จะช่วยชาติได้ เพราะคุณจะสามารถที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ ลดการที่จะเอาตัวเองออกไปเสี่ยงต่อการติดเชื้อ หรือต่อการที่จะถ้าคุณป่วยนะคะ คุณก็จะลดการที่เอาตัวเองนะคะออกไปเป็นคนที่จะไปนำเชื้อสู่คนอื่นนะคะ ฉะนั้นการอยู่บ้านจะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เป็นการปกป้องกันตัวเองและก็ปกป้องคนอื่นค่ะ อย่างที่สองค่ะ <laughs> อย่างที่สองของการอยู่บ้านช่วยชาติช่วยตัวคุณ นั่นก็คือการได้ทบทวนนะคะ เวลานี้ล่ะค่ะเหมาะที่สุดแล้วนะคะสำหรับการที่คุณจะทบทวนเป้าหมายในชีวิตของคุณค่ะ ว่าเป้าหมายในชีวิตที่ผ่านมานะคะ อาจจะไม่เคยวางเป้าหมายหรือไม่เคยมีเป้าหมายเลยก็ได้นะคะ เพราะเราคิดว่าอะไรคะ คิดว่าเดี๋ยว เราโตขึ้นเรามีอาชีพที่มันมั่นคงขึ้น มันก็คงจะดีขึ้นดีขึ้น เห็นไหมคะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นตัวเร่งนะคะเป็นตัวเร่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ฉะนั้นนะคะเป้าหมายที่เราไม่เคยมีหรือเป้าหมายที่เราวางไว้แล้วมัน ถูก เปลี่ยนแปลงไปด้วยสถานการณ์นี้นะคะ เราใช้เวลานี้แหละค่ะใช้สำหรับในการทบทวนเป้าหมายของเราค่ะ อย่างที่3นะคะสำหรับการอยู่บ้านช่วยชาตินะคะ อย่างก็คือการทำพัฒนาตนเองค่ะ เราสามารถที่จะพัฒนาตนเองเพื่อช่วยชาติได้นะคะ เพราะหลังจากเหตุการณ์วิกฤตนี้นะคะ มันจะเกิดโอกาสมากมายนะคะ มันจะเกิดอาชีพใหม่ๆมากมาย อาชีพที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน อาชีพที่เราไม่รู้จักมาก่อนนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะเดี๋ยวนี้เนาะมันจะมีในเรื่องของอะไรคะการศึกษาก็จะเปลี่ยนไปนะคะ นักเรียนหลายคนเริ่มเรียนออนไลน์นะคะ เริ่มเรียนทางออนไลน์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอาชีพหลายๆอาชีพเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ฉะนั้น เราใช้ช่วงเวลานี้แหละค่ะในการพัฒนาตนเองนะคะ เช่น เราอยากเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะ เราอยากเป็นยูทูบเบอร์เราก็ใช้เวลาช่วงนี้แหละค่ะศึกษาวิธีการเป็นการเปิดช่องใน YouTube นะคะ เราอยากมีหน้าร้านนะคะมีหน้าร้านอยู่ใน Facebook อยู่ในช่องทางของออนไลน์ก็ใช้เวลานี้แหละค่ะในการที่จะเรียนรู้เรื่องของการเปิดเพจนะคะ อยากเป็นโค้ชเป็นครูเหมือนโค้ชเจี๊ยบนะคะ ก็เรียนรู้นะคะ เรียนรู้การเป็นโค้ชเป็นครูนะคะ แล้วก็ อยากรู้เรื่องอะไรนะคะ เราก็ไปศึกษาใช่ไหมคะ ไปศึกษาหาข้อมูลมานะคะ แล้วก็มาถ่ายทอดนะคะ หรือมีความเก่งความดีความสามารถอะไรอยู่ในตัวเรานะคะ เราก็นำมาถ่ายทอดนะคะ แค่นี้แหละค่ะ เราจะช่วยประเทศชาติในการพัฒนาตนเองในอนาคตได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ โค้ชเจี๊ยบค่ะ